สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเครื่องตัดหญ้า ไม่ได้ใช้งานนานนะครับ อันดับแรกถอดถ้วยคาบูออกมานะครับ เสร็จแล้วก็เอาลูกลอยออกนะครับ แล้วก็ดูรูนมหนูน้ำมันนะครับ ว่าตันหรือเปล่า อันนี้ตันนะครับ เลยสตาร์ทไม่ติด ให้เราล้างใช้ลมเป่า แล้วก็เอาทองแดงในสายไฟแทงๆนะครับ ให้เห็นรูให้แสงมองผ่านได้นะครับ หลังจากนั้นใส่เข้าไปคืนครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ เช็คก๊อกน้ำมันด้วยนะครับ ว่าไหลหรือเปล่า
นี่นะครับ
ถ้าไหลก็ใส่เข้าไปคืนนะครับ หลังจากนั้นสตาร์ทดูนะครับ ถ้ายังไม่ติดแนะนำให้เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ
เอาลมเป่านะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าติดหรือเปล่า
ให้แสงลอดผ่านได้นะครับ เดี๋ยวมาใส่ดูกันนะครับว่าจะติดไหม
ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ